สวัสดีครับชาวเพื่อนกีต้าร์ทุกคนครับวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆมาฝากนักกีต้าร์อีกแล้วนะครับแต่อาจจะเลยคำว่านักกีต้าร์มือใหม่ไปสักเล็กน้อยนะครับวันนี้ ทุกคนเห็นผมเล่น fingerstyle แล้วจะสังเกตดูเทคนิคหนึ่งไหมครับที่มันโดดเด่นขึ้นมาก็คือเทคนิคการรูดสายหรือว่าการสไลด์นั่นเองนะฮะก็คือการเล่นในลักษณะของการ กดนิ้วลงไปนะครับแล้วก็ลากจากโน้ตตัวหนึ่งไปหาตัวหนึ่งไม่ว่าจะลากจากเสียงสูงไปต่ำหรือว่าต่ำไปสูงนะครับเราเรียกว่าการสไลด์ประมาณนี้ อันนี้สไลด์ลงสไลด์ขึ้นก็ อ่านะแต่ลูกสไลด์ที่ผมนำมานำมาสาธิตให้ดูนะครับในเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับการเล่นเสียงประสานฮะมันเลยทำให้เป็นลูกสไลด์ที่อาจจะมีข้อข้อโดดเด่นที่มันมันแตกต่างไปจากสไลด์ที่มันเป็นลูก solo ใช่ไหมฮะถ้าลูก solo บางทีเราอาจจะนึกถึงการเล่นประมาณนี้ อะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ลูก solo ในคอร์ดเนี่ยผมต้องการที่จะให้มันมีเขาเรียกว่าเสียงประสานเกิดขึ้นผมก็เลยพยายามที่จะเอามันมาผสมกับ สายอะไรก็ได้นะครับที่ที่มันสามารถที่จะเล่นได้แบบสะดวกอย่างเช่นผมเล่นจาก D ไป C จะเป็นประมาณนี้ อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ ผมอาจจะเริ่มต้นมาจาก G แล้วก็ไป D แล้วก็ไป C เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เจ้าลูกตรงนี้เนี่ยก็คือ จะเป็นการสไลด์นะฮะในสายสามสายสองเฟสที่สามนะครับลงไปห้าก็คือจาก D ไป E แต่ผมจะดีดให้มันโดนสายสามอยู่นิดนึงนะฮะ อย่างเห็นไหมฮะ อย่างนี้ฮะ ประมาณนี้ ทั้งการดีด ทั้งลูดขึ้นลูดลงเนี่ยมันจะทำแบบต่อเนื่องฮะแล้วมันก็จะโดนสายสามก็คือโน้ต G นะครับมันจะโดนโน้ต G อยู่หน่อยนึง แล้วก็ อันนี้คือจาก D จะเข้าไปหา C นะฮะผมจะสไลด์อยู่สองจุดก็คือจุดแรกจุดนี้นะฮะสามมาห้านะครับในสายสอง แล้วก็ จากสายสามก็คือสองมาสี่ แต่ให้มันโดนโน้ต D อยู่หน่อยนึง อย่างน้อยก็ให้มันโดนคอร์ดมันหน่อยเถิดใช่ไหมในเมื่อเราเล่นคอร์ด D แล้วเนี่ยอย่างนี้แล้วก็ค่อยไป C ถ้าทำแบบที่ไม่ต้องต่อเนื่องกันจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ไป C ดูอีกรอบนะครับตอนแรกก็คือสายสองเฟสที่สามนะครับสไลด์ให้โดนโน้ต G ให้โดนสายสามหน่อยนึง ต่อเนื่องนะครับอย่างนี้นะฮะ อ่าต่อโน้ตต่อมาก็คือ ก็คือสายสามเฟสที่สองสไลด์มาสี่แล้วก็ขึ้นไปนะฮะลงแล้วก็ขึ้นทันทีแต่ให้โดนสายสี่หน่อยนึง อย่างนี้นะฮะ ตอนฝึกฝึกแบบนี้ก็ได้ฝึกไม่ไม่ต้องเอามาเล่นในรูปแบบของทำนองของคอร์ดอะไรยังไงนะฮะก็คือ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะฮะเมื่อคล่องนะครับก็ โอเคคิดว่ามั่นใจว่าทำได้ลองเอามาประยุกต์ใส่กับตอนเล่นเกาสายดู อย่างนี้นะฮะ โอเคครับนี่คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะทำให้การ solo ในคอร์ดนะหรือว่าการเกาสายให้มันมีทำนองเนี่ยมันดูน่าสนใจโดดเด่นขึ้นด้วยเทคนิคการสไลด์ที่นำมาผสมกับการทำให้เกิดเสียงประสานในคอร์ด D ไป C นะครับเอามาแชร์กันครับ